สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ ผมเพิ่งถอดที่จับกล้องนะฮะ ใช่ ผมบอกใช่ไหมว่าเมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมว่าผมชอบโยนข้าวของ เพราะว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือราวตากผ้าที่มันหัก ใช่นะครับ กูก็เลยหยิบมาแล้วก็โยนนะฮะ ใช่ มันก็จะโยนอย่างเงี้ย ใช่ ผมโยนอย่างนั้น แมวมันวิ่งไล่กัน กูก็เลยดูเฉยๆ ใช่นะฮะ ไม่มีอะไร อยากโยนไม้ให้ดูเฉยๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชมว่าผมเก่ง สุดยอดไปเลย ไอ้เหี้ย เสียงคลิปเหี้ยนี่เบาแน่ๆเลย ไม่เป็นไร ช่างมัน ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ชมว่าผมเก่ง ใช่ มึงไปเล่นอะไรในหลังคาบ้านอีกแล้วไอ้สัส เมื่อวานก็หลังคาถล่มไปรอบนึงแล้วไอ้เหี้ย มึงดีดอะ ใช่ กูก็ดีด แล้วฝนที่ค้างตรงใบไม้ก็ตก ต้นไม้มันร้องไห้ โอ้ ต้นไม้อย่าเศร้าไปเลย อย่าร้องไห้ และนกก็บินไปจากเสาไฟ เสียงวัวก็เงียบ ใช่ ทุกอย่างดูเป็นอะไรไม่รู้ ดูเป็นสิ่งที่เป็นปกติยกเว้นกูนะ ใช่นะฮะ